เกณฑ์ที่ดี พันธุกรรมมันดีอยู่
ตัวนี้งามก็ตัวกระทิงอีกวันนี้
มันก็ที่มันบ่งามดี
ตัวนี้ซื้อไว้ใจกะจ้า
กระทิงอะสันกระทิง
ผู้พญา
อ๋อภูพญา เออของแท้ตัวนี้
ผู้พญาอะไร
ที่ว่าเอ้าเพิ่นคือว่าให้ซื้อภูพญาเนาะว่าซั่นบัดนี้มาผิดคอก <laughs> แสดงว่าคอกนี่ถูกต้อง
ผู้พญาอะไรของ
<laughs> งาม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 
ไอ้อันนั้นกระทิงผู้ ก็ซื้อโครงสร้าง
จ้า
ตัวนั้นก็ซื้อมา400,000ซื้อมาก็จะได้พอปีละ
จ้า อ้าจ้า
พอเธอบอกไปสมมันวันได้เห็นลูกมันพาบังลูกมันก่อนตัวนั้น
ตัวนี้งามกว่าตัวเมื่อกี้อีก ได้หมดสมองเลย
ยาวเบิ่งง่ายนะ
จ้า
ผู้เบิ่งบ่เป็นกะ ก็เบิ่ง
มันโพ่งคือว่าตัวนั้นตัวนี้งามเรียบหมดเลยเป็นนายแบบเลยแหละนี่
ถือว่าในเกียรติดีอยู่
จ้า
ลูกมันก็ดีนะ
จ้า สมซื้อเนาะผู้ใดตั้งให้เนาะมาซื้อมวนแต่นี่
เพราะว่าลูกมันนี่ราคาหลายกว่าพ่อมัน หลายโตละ
ได้ที่ได้ไป
ปี อีก2 ปีข้างหน้าที่หลายอยู่หรอกลูกของเขาเวทีของเขานะ
จ้า
เพราะเดี๋ยวนี้มันหาที่ออก
อันนี้ว่าครับลูกมัน
สองตัวนี้ก็แม่น ตัวน้อยนี่ขายละ100,000
อายุเพิ่นเท่าใดก็จ้ะนี่ตัวนี้
6 ปี 2 เดือน
6 ปี 2 เดือน งามงาม
แถวมันยังบ่ได้สุด มันมีตัวเล็กกับตัวแม่นะ ตัวน้อยตัวแม่นี่เขาให้เซลให้250,000ไม่ได้ขายมัน
จ้า
เพื่อสองแม่ซื้อมา700,000ตั้งแต่มัน2 ปี ตัวนี้ตั้งแต่14 เดือน ซื้อมา
ให้เบิ้งแน่ล่ะให้เบิ้งแน่อย่าย่างดูหลาย <laughs> ตัวใหญ่ดีเว้ย
นี่แต่ทางอื่นแล้วก็จะมาเบิ่งเพื่อจะว่าขี่ถ่ายรูป
<laughs> โอ้
มันเบิ่งไง
สะอาด จ้า
ยกนี่เขาที่ยกค้อนไว้ตลอดนะ ยก
ยกจูเนียร์
ทีเนี้ย ยกแล้วนี่จะเอาไปซื้อน้องบัวเขาบกวดแล้วเชียว
จ้า
สกลก็เอาไปอุดรก็เอาไป ยกพระเจ้าเป็นคือบอกเขา
งามงาม พุ่นนอนน้ำอยู่พุ่นเจ้ยอยู่สามตัวหนึ่ง
หลายตัวอยู่อุดรเขาหลายตัวอยู่เว้ย
จ้า
อุดรหลาย
เขตนี้เนาะ
จังหวัดอุดรเขานี่หลายคนนะ นี่กับตัวดีๆเว้ยนะ
ไปเอาไปไว้เพิ่นนอนเว้นซะบัดนี้ โอ้งาม เบิ่งเอิกเพิ่นนี่ล่ะ เอิกเพิ่น
มันแห้งบ่สูงต่อหมูเท่านั้นล่ะ
จ้า
เฮ็ดหมองแล้วครับบัดสิพายายมาเบิ่งให้ที่นี่
<laughs> เห็นหมองแล้วบ่ไกล
มันจะใส่แล้วเลย
อยู่บ้านบงใต้ครับ
บ่ไกลกันเนาะ
โอ้
บ้านบงใต้บ้านกุจิกนี่ไหมครับ
สูงร้อยเท่าใดก็จ้ะ
สูง160
โอ้ปานนั้นแล้วก็คักแล้วเว้ย160เนาะ
มันบ่สูงเท่าหมูเขาเด้ ทุบน้ำมัน160บักยกอยู่เนี่ยนะ164บักกระทิงก็164ตาวเข้าประกวดก็ตามของเขาน้อยเดียว
ครับ
จ้ะ
ไข่เป็ดไข่ไก่เอาไปประกวดนะ
ครับ
ท้องใบตัวไข่ไปสองล่างก็สูงมันน้อยเดียว
ต้องใบใหญ่คักเนาะ อัด
ท้องใบมันเขาอัด
อาหารคักโพด
พระเจ้าบอกอยู่ซุ้มหมูซุ้มน้องซุ้มลงซุ้มเสียโอนะเขากินหัวหารเมื่อ10 โลนะ
ครับ
อืม
บางลูกมัน2 เดือน
ช่วงจะเข้าประกวดน่ะติ
ช่วงเขาประกวด แล้วข้าเจ้าเวลาเขาขอกข้าเจ้าก็สิจับมันแหงนไว้เลยแหงนไว้ตลอด
จ้าแม่นดูงานได้ตลอดมันงามมันทรงงาม
เวลาเขาเอาเขาหันให้มันนิ่งไหม
จ้า
อันนี้บ่เฮ็ดตักเทียจะลากขี้ตมไปรถ
ฝึกให้มันนิ่งที่จ้าเฮ็ดแบบเนาะ
ข้าเจ้าฝึกเอาอีหลี นั้นข้าเจ้าก็บอกอยู่บอกว่าบ่ได้ก็บอก บ่คุ้มค่านะ
<laughs> อืม
วันจะหนึ่ง5,000เนาะ
จ้า
ค่ารถไปทีละ5,000หมดเลย
ครับ
ว่าจะได้หยังไปตะโกนก็5,000
จ้า
แต่มันบ่เคยตกรอบก็เทียได้ที่3ตลอด ก็พอใจแล้วนะ
อืม ได้ลวดได้ลายได้หลาบได้ลายทุกอย่างเลย
ทอดหมกไก่ หลายอยู่
แถวบัญญาเนี่ยครับบ้านบงใต้บัญญาครับ
อ๋อคำบอลนี่ก็จะก็มาสมไหลดิหลายคนเดียว
อืม บ่ถือว่าไกลกันดอกซ้ำนี่เนาะ
โอ้ยบ่ไกลแล้วนะอันเขาเจ้าโทรมาอยู่เสียงใหม่เขาเจ้าเสียมาอยู่เลย
จ้าที่เชียงใหม่
เสียงใหม่หนองคายพุ่นน่ะ
ผสมเทื่อละเท่าใดจ้า
2,000เด้อปีแต่ปีนายสม2,500บอกเขาเจ้าเบิดละปีนี้สมขยายก่อนว่าสิ
อ๋อ จ้า หนูก็อยู่พลพิสัยนี่แหละจ้ะนี่
อ๋ออยู่สีเชียงใหม่ที่ลูกสาวเราเป็นพยาบาลแม่เราเอามาสมทีนึงแล้ว
ทางน้อง จ้า อ๋อ
ได้2 เดือนแล้ว เราโทรมาอยู่เมื่อวานนะเรามีควายแม่หนึ่งเราซื้อมาอยู่ไทยสัก
จ้า
ควายราคาแลนดีเลยควายเจ๋ง
จ้า
ควายต้องควายใหญ่นะ
สวยสวย
นี่แต่ตัวนัก